เฮ้อแกคิดว่าพนันเกมเนี่ยมันจะจ่ายด้วยอะไรวะ
ก็ง่ายก็ง่าย จ่ายด้วยชีวิตว่ะ
เบลเฮียเลย <laughs> อันนี้อะไรเฮ้ยมันมีเวลาบอกเลยเดี๋ยว
เร็วน้องน้องเร็วเร็วน้อง
เอา เดี๋ยวมันกด
One
select ไง
คิงฮาร์คิงฮาร์
king.
อ่า king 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 king
เฮ้ย เฮ้ยคิงอะไรคิงรวยเปล่า
เชื่อกูเป่าแล้วมึงเชื่อกูเป่าวะ
โอ้ย
Two kings.
ถูกคิงว่ะน้องเอ้
Liar.
ยเฮ้ย มาถึงมึงเอาเลยอ่ะโอ้ยแต่แรกไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยกระจอก
โอ้
Let's see on my side. Two, one, queen.
ใจเปล่าเว้ยโชว์การ์ดนี่คืออะไรกด E ไปเลยเหรออ๋อไม่ใช่
ใช่ใช่จะเล่น
select
Liar.
เอาเอากูกด X
เอาแล้ว
แล้ว
บอกมึงไอ้เหี้ยกูจะเก็บการไปเล่นเฮ้ย
Well, ain't my first.
เหี้ยกูกด
เอา
โอ้ยกูตายแล้ว
เอ้ย
เอา
เอาเอาเอากูเองกูเองเพื่อน
เอาเลยวะไอสัตว์มึงเสือกกดถูกอีกแม่
อะไร ไอ้เหี้ยแล้วกูกดมั่ว เฮ้อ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 
ไม่ไม่น้อง มันรอบนี้มันไม่ง่ายกว่าที่แล้ววะ
อืม
One ace. Liar.
กูกดเลย อ้าว ไอสัตว์แม่งเสือกจริงไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยเลย
โดนละโดนละโดน
I guess my debts are catching up with me.
ละโดนละ โดนละโดนละ โอ้ย
เดี๋ยวไฟเจียวจัดนะ
ไปเดี๋ยวจัดเลยอ่ะ
Two aces.
ไฟเจียวจัดนะน้อง
เอ้ยทูเอทจริงเหรอ
เออทุเอครับทุเอครับ
อ่าอ่าอ่า
เอ
Two aces.
อ่ะทูเอททูเอทเหมือนกันนะทูเอทเหมือนกัน
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
One ace.
เอ้ยเอทจริงเหรอ
โอเคครับ จำไม่ได้ว่าในสำนักเอเท่าไหร่
เอทเฮียอะไร
Liar.
เอ้า โอ้ยกูไม่เคยทุบมึงเลย
โอ้
หลบหลบ
ยไฟดีเว้ยไฟดีเว้ ย
Two queens.
โอ้ยไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ไม่เท่าไหร่อะไร
Liar.
อะไร อะไร
ไอ้เหี้ยมันมันมันโกหก
บี บีควีนไอ้น้อง
โกหกอันนึงอ่ะอ้าวมึงก็ยิงตัว
เอ้า เอ้ากูยิงตัวกูอยู่ดี
ไม่
All right, all
หรอ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
right. You got me.
ไอ้
มึงโกหก
กูมีของจริงด้วยอันหนึ่ง เยดเมล
One ace.
หยิบให้ได้ไหมนะ
มันเอ็ดเฮียอะไร
กูตัวทำไม
ไอ้เชี่ย
กูตัวทำไมน้องหยิบไปก็บอกแล้วนะหยิบหยิบหยิบ
กลัว ถ้ากูตายนะ แต่โ
อุ้ย
One.
มึงต้องกลัวเหรอเฮียกูยิงไปสามเม็ดละ มันรีตลอดป่ะมาถึงเด็กอะ
ว้ยโอ้ยกูโคตรเดียกูโคตรเดีย
โอ้โห
โคตรเดียน้อง
ไอ้เหี้ย
One queen.
ปัญญาอ่อน อ้าว
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
นั่นไงไปแล้ว
โอ้โห มือวะกูไม่ในมือกูไม่เหม็นมีควินส้นตีนเลยเลยเฮีย
แน่นอนอยู่แล้วน้องแน่นอนอยู่แล้วกูมีโจ๊กเกอร์สองใบอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เอ อ มาน้องโอ้ยเยเค
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ยโอ้อะไรบ้างวะเนี่ย แง้มดูอะไรเฮ้ย
เอ๊ะ โอ้ยหน้ากูเยอะดีว่ะ
หน้ากูก็เยอะเหมือนกันอ่ะ
Three fives.
อืม
Tell me the
ถึงเอ้า
Liar.
ไอ้ขี้โกหกโกหกกระลอนปอนแป้น
โอ้ยเชี่ยไม่ถึงว่าไอ้สัสกูแดงเล
โอ้ยกินโอ้โหอุ้ยหน้าดำเลยอะไอ้เหี้ย
ย เย็นนะกูดำเลย
เออ
คิดกูจะแพ้อย่างเดียวเลยนะ
ไอ้ยกูเยอะว่ะกูเยอะว่ะ
Three threes.
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ โกหกเปล่า
มันยาวอ่อนไอ้เหี้ย
Liar. <laughs>
เอ้า โอ้ มึงเรียกสุกก็เอากู
กูแม่งเอ้าเอ้า
เอ้า
อ๋อคือกูน้อยกว่ามึงเหรอ บาร์เดอร์ขอวิสกี้เข้มๆที่หนึ่ง
Three
ปัญญาอ่อนวะ
sixes.
มึงอะปัญญาอ่อน
Liar.
เอ้าอ่ะก็มาดู
ไอ้เหี้ยเอา
ก็มาดูน้อง เอ้าทำไมกูแดกวะ
มึง
กูไม่เข้าใจกฎวะกูกูกูตาย
มีห้องคนไทยปะ
เฮ้ยไทยนะจ้าเฮียด้านบนน่ะ
เอ้ยเอาดิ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 จอยจอยจอย
กูเข้ากูเข้าเข้า
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับไอ้ลุง
Two kings.
เอ้ยใช่เปล่า
ก็โกรธมา
เฮ้ย
อืออือ
เออ
อือ
มันมีใบสีแดงมันคืออะไรครับ
ใบสีแดงคือโดนทั้งโต๊ะครับ
อ๋อถ้าคนแบบว่าโกหกมานะ
One ace.
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ไหมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ไหม
ไหนขอดูขอดูขอดู
Liar.
เอ้าโอ้โห นึกว่าใบสีแดง
ใช่ปะเนี่ย
ลงไปแล้วใบสีแดงอ่ะ หนีมีเงยหน้าหลบด้วย
One queen.
หมดละมั้ง
Liar.
เอ้ากดผิด อ้าวแล้วถูก เออ
มันก็แค่นัดที่สี่ตัว
This is not
เอาเอาเอาหูปิดไว้เอาหูปิดไว้เอาหูปิดปืนไว้
One queen.
Liar.
เออ
พอดีมีตาทิพย์ว่ะ
Mistake I've made.
เอาปะ
เรียบร้อย
Two aces.
สบายสบาย
Liar.
จริงเปล่า
ลาก่อน
เจอกันล่วงหน้า จุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมเชื่อไหมว่าผมมีอ่ะผมมีเต็มมือเลย
เอ้ย
Two queens.
เมื่อกี้ว่าจะลงสามมาตีกดผิด
โอ้ไม่ใช่แล้วพี่
Queen.
อ่าอ่าดีดีเล็กไปนี่
One queen.
มันรู้สึกแปลกๆนะหมู มันแปลกๆนะ
หมูไม่เสี่ยงหมูไม่เสี่ยง
โอ้โหหมูไม่เสี่ยงเลยอะหมูไม่ไม่โดนสักนัดเลยอะแต่โกหกไงหมูโกหกไง
ไม่ได้เลย
เฮ้ย
รอดทุกตา
รอดทุกตาเลยอะ หลบ
โอ้โห
Two queens.
อืมเยอะเกินไปนะ
ไม่ใส่ละอุด
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้วหมูก็เป็นจัดเลยอะ
เจอกันโต๊ะหน้านะอุด
Ain't the first time I've stared down death.
เจอกัน เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ลืมใส่ลูก
One is
ใบแรกมักจะ
Liar.
โกหก
เฮ้ยไม่นะ
นี่โดนสักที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 
นัดแรก
นัดแรกก็โดนละ
กลายเป็นหมูหันคนลงลงตัด
โอ้
Close. Two queens.
Three queens.
ไม่ใช่ ทุบโต๊ะมาเฮ้ย
สงสัยก็ challenge มาสงสัยก็ challenge มา
สาม
Two queens. One queen.
อุ้ย
One
one queen
เฮ้ย
Liar.
อืมใช่เปล่าใช่เปล่าอืม
ไม่ต้องลุ้นกันอะไรกันแล้ว
ไอ้บอสคงเป็นเฮียอะไรกันเอ้ย
เอาเอางี้ป่ะกูมี queen อยู่สี่ใบ
กูมีแปดใบ
มึงไปเล่นกับพ่อ
กูมี queen อยู่เท่าพ่อแม่
เอา
อุ้ย
กูมีเท่าทับพ่อมึงตายได้
เฮ้ย
อืม
แกมี queen อ่ะแล้วแกคิดดูดิว่า queen อ่ะ
เฮ้ย
หกใบแล้วนะเว้ยในนั้นอ่ะ
มันต้องมีต้องมีสักคนเหนือที่โกหกแน่นอน
แกไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะมีอะไรที่มันเหนือกว่า queen
มึงคิดว่าไงมึงคิดว่าไง มึงคิดว่าไง
มึงคอเลยบอยมึงคอเลยมึงเชื่อใจกูปะ
จะไปเหลือที่อะไรแล้ว เรียบร้อย
เฮียแสดงว่าเฮียกูโกหก
โจ๊กกูเต็มเต็มเลย
เพราะว่ากูมี queen อยู่สามใบ
bye bye
คิดอะไรเยอะเนาะ คนมีไพ่เยอะเขาไม่คิดอะไรเยอะ
จริงพี่
มันจะไปคิดเยอะอะไรใช่ไหมคิดเยอะทำไม
โอ้โหดูก่อนเลยในมือกูมีเท่าไหร่ แปลกๆแล้วทีม
อย่าคอ
กูซัดเลย
บอกว่าอย่าคอไง
ที่จริงในมือกูไม่มีอะไรเลยเว้ย
ฉันบอกแล้วทีม
อมอมกระบอกปืนแล้วอมกระบอกปืน
โอ้ท่านนัดแรกแม่งมากูโกรธนะไอ้เฮีย
โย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 
ไม่เคยโกหกเอ้ยเจอไปเรื่องของเจอเจอไปเรื่องของเจอ
ยังไง
ไพ่ไพ่มันจะหมดแล้วเฮ้ยไพ่มันจะหมดแล้วเฮ้ย
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
โอ้โห
อูโน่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 กูไพ่ไปเดียวแล้วกูอูโน่ละ
เอา
ไม่มีใครจับเลยไอ้เฮีย
มันแปลกๆนะเฮีย ไอ้ตัวเนี้ยมีพิรุธสุดๆเลยคอมันคอมันหักตลอดเลย เฮ้ย
ยังยัง
มัน เหลือเหลือให้
แปลกคุย
อะไรเล่นอ่ะ กูหมดอ่ะ
กูเหลือเอ็ดเหมือนกันกูเหลือเอ็ดเหมือนกันเมื่อกี้กูบัฟพยายามให้พวกมึงยิงกันถ้ามันมา
น่าจะมี
กูตายแน่
ไม่เรียก
ขี้โม้เฮีย
ขี้โม้
ขี้โม้แน่นอน นั่นไงบอกเลย
นี่ไง
มึงเก็บไว้หมกที่หลังไง
ไม่ไม่กูไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอก
ตายไม่คิดเลย
ออกนะสี่
ไม่รู้นะไม่รู้นะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ทีม
เล่นกันหนัก
ลงเล่นอ่ะ
ก็บอกว่าหมดแล้ว
อุ้ยของแท้ด้วย
หมดแล้วไอ้น้อง
หมดเหมือนกัน
เอาหูปิดไว้ไปเลยเรียบร้อย
โอ้ยเฮียทำไมมันน้อยวะ
หลายจัดเลย
ไพ่กูอันตรายแกไพ่กูอันตรายแก
บอส
ไม่ไม่ไม่สนใจเลยอ่ะไม่สนใจเกมละ
เฮียไม่
น่าขึ้นมา
อันนี้เฟอร์รี่ป่ะครับ
Two
ตามสบาย
บอมบาม
กูไอ้
เชียไอคีโมควีนอยู่กับกูตั้งสี่ใบไอ้เหี้ยมันจะไปอยู่กับมึงได้ยังไง
โมจัง
คนอื่นอาจจะโม้ก็ได้กูมีจริง
อย่าลบอย่าลบ
โอ้ย
เสียบจัด
อืมเชิญ
เวอร์วังอลังการยังไง
Liar.
เออเชิญ
โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรถูกเลย เอ้า
นัดแรก
ไปนัดแรก
โอ้โหของกูนัดสองสองสามเต้าเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยฮาร์ด
Two queens.
แก้แค้นให้ด้วยนะแต่เหมือนว่ามึงคอกูนี่หว่า
จบแล้วนะ
Three queens.
จบแล้ว
เฮ้ย
จบแล้ว
Oh my.
ขอ
ถ้าไม่คอวัน
ขอ
ถ้าไม่คอวันนี้มันก็รอดแล้ว
โอ้ยตอนนี้สบายโอ้โหอย่าเลยอย่าเลยอย่ายิงกูเลยอย่ายิงกูเลยอย่ายิงกูเลย bye bye โอ้โหยังอยู่
ได้ดูนมต่อ
ใครท้าทาย
Three kings.
ท้าทายวะ
โอ้ยสามเลยเหรอคอเยอะไปป่ะคอสูงไปมั้ง
ก็ลองดู
มันมีมันมีมันมี
One king.
เหี้ย
ไอ้กูโม
ยิงแมงโมจริง
และตอนแน่กูลงจบแล้วเว้ย
Two kings.
อันนี้ของแท้
โอ้ยทูคิงเย็ดแก
Liar.
เหี้ย
กูขอโทษแม่งมีใบหนึ่งหลอก
ไอ้
ขอดูนมเป็นครั้งสุดท้าย
ได้เพื่อนได้เอาไปเลย
เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ
มันสวยนะ
โอ้ยเรียบร้อยกูตายเอ้ยอย่าไม่ตายมันอยู่ด้านห้านี่ว่ะ
หนึ่งในสองอ่ะ
ไม่ตายหนึ่งในสอง
ลักกี้
อุ้ย
เนี่ยเป็นไง
ลักกี้จัด
กูบอกแล้วกูบอกแล้วนะห้า
กูว่าถ้าถ้ากูโดนนะกูน่าจะไปอ่ะ
จ้า
มันบังคับไร
ก่อนเพื่อนกูขอดูนมเป็น
เรียบร้อย
ขาโอ้ย
โอ้ยแม่งแต่เฮียโคตรชอบ character ตัวนี้เลยแม่งโคตรเฮียเลย
เออจริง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 แต่ character ตัวเนี้ยโคตรผมเลยตัวเนี้ยเหมือนเกิดมาเพื่อกับผมอะ
เมียงนั่งอยู่ข้างแล้วนะ
เฮ้ยไม่อันนี้มันตัวละครในเกมมันแยกแยะออกอยู่แยกแยะไม่ออกก็เดี๋ยวออกเดี๋ยวก่อนนะ
เฮียเหรอวะ
เฮ้ย
มาแล้ว
เยี่ยมบอยไป ไอ้บอสแตก
บอสแม่งโดนแก๊ง
เรียบร้อยบอสโดนแก๊งเหรอ
เออแม่งไปง้อเมียอยู่